สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นุ่มอร่อยอร่อยอร่อยถึงใจนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ เป็นบะหมี่ที่มีเส้นนุ่มๆมากๆ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำลายหกแล้วนะจ๊ะ มากินกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังร้อนอยู่ก็เลยตักเข้าปากไม่ได้จ้าร้อนๆจ้า อร่อยนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยค่ะมา เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวรนพร้อมผัก มีมะเขืออร่อยอร่อยนะคะ เต้าเจี้ยวรนนะคะ มีพริกกะทิเข้มข้นมากๆนะคะ อร่อยสุดชีวิตเลยค่ะ จิ้มน้ำเต้าเจี้ยว แล้วก็ปลาช่อนนี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ปลาช่อนก็สุดยอดปลาช่อนตากแห้งนะคะ ปลานิลตากแห้งอร่อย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 ถึงใจนี่นะคะปลานิลตากแห้ง นะคะ อร่อยมากนะคะ กรอบแล้วก็อร่อยเนื้อนุ่มๆข้อขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากินข้าวผัดพริกถั่วนะคะ นี่มีพริกเม็ดใหญ่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เมนูแนะนำของเราวันนี้ก็กินข้าวราดจานเดียวผัดพริกถั่วไกลๆนะคะ อร่อยนะคะเนี่ย อร่อยค่ะ กินแบบง่ายๆเลยนะจ๊ะ ก็มานี่ค่ะผัดพริกถั่วค่ะ ผัดพริกถั่วนะคะ อร่อยเลยจ้า ข้าวราดจานเดียว อร่อยขนาดนี้เนาะ อันนี้พริกนะคะ เราจะเคี้ยวพริกแบบนี้นะคะ เคี้ยวพริก เคี้ยวพริกเลย อร่อยขนาดนี้นะคะ ค่ะ อร่อยค่ะ แล้วก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะคะ ก็มาบอกว่าวันนี้เป็นเมนูที่แนะนำของเรานะคะ กินข้าวราดจานเดียวผัดพริกถั่วนะคะ ไก่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ คิดสิ่งใดได้สมหวังปรารถนาทุกประการนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไปเจอกันคลิปต่อไปนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอดค่ะ แซ่บๆเลยนะคะ นี่นะคะ เตี๋ยวหลอดทรงเครื่องนะคะ มีเต้าหู้ มีขาไก่นะคะ ทุกอย่างครบหมดนะคะ มีลูกชิ้นด้วยนะคะ นี่ค่ะ กินกันเลยนะคะนี่ ร้านค้าแล้วค่ะ ค่ะดีค่ะ กินที่ตลาดนะคะ ไปกินกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ขาไก่ เห็นไหม นี่ด้วยจ้ะ ทานเผ็ดๆค่ะ เดี๋ยวเผ็ด ใส่พริกเยอะๆหน่อย มันจะแซ่บๆนี่ ทอดมันจ้ะ ทอดมันนะคะเนี่ย ซูมใกล้ๆเลยค่ะ นี่เป็นร้านขนมนะคะร้านอยู่ตรงนี้นะคะ มีลูกชิ้น อันนี้เป็นไข่นะคะไข่นกกระทาแหละ ไข่รวมกันหมดนะคะเป็นแบบทรงเครื่องนะคะ เราพาไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะจะมีน้ำเปล่าแก้วค่ะข้าวแทน
ปลานี่ไปทำอะไรปลาตัวเนี้ย
เอ่อคนเอ่อคนก็จะซื้อของนะคะขายปลาสด ปลาสดนะคะอยู่แถวนี้นะคะนั่นเป็นก๋วยเตี๋ยวหล่อทรงเครื่องนะคะ ไอ้ที่เรากินนี่แหละค่ะ อร่อยจะมีเสียงคนพูดนะคะ เยอะมันเป็นอยู่ในตลาดนะคะแล้วพูดเรากินหลายครั้งแล้วค่ะแต่เจ้านี้ก็ทำอร่อยนะคะ แล้วก็พามาชมในตลาดนะคะนี่ค่ะ อันนี้เราเอาเป็นเส้นใหญ่นะคะ
แพงไหมเนี่ยตัวนึงเนี่ย
ค่ะ ก็เป็นคลิปไม่ยาวนะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านวันนี้เราจะมาผัดนะคะผัดผัก ต่อไปเนี้ยอย่าลืมกดเหนือนะคะ บะหมี่แห้งลูกชิ้นนะคะอร่อยขนาดไหนโรยน้ำตาลทรายดูดิเนี่ยน้ำตาลทรายแบบใส่พริกป่นด้วยมันอร่อยมันแซ่บค่ะมันแซ่บแล้วมันก็อร่อยนะจ๊ะ บะหมี่แห้งลูกชิ้นนะคะอร่อยขนาดไหนโรยน้ำตาลทรายดูดิเนี่ยน้ำตาลทรายแบบใส่พริกป่นด้วยมันอร่อยมันแซ่บค่ะมันแซ่บแล้วมันก็อร่อยนะจ๊ะ มาบีบน้ำมะนาวนะคะนี่นะคะเอาใส่ขวดนะคะบีบแบบนี้ลงไปเลยนี่เป็นน้ำมะนาวนะคะอันนี้มะนาวเยอะด้วยนะคะเราก็มาบีบนะคะแล้วค่ะดอกแคแคะนะคะออกเป็นสีสดสวยเลยนะเนี่ยนี่สีสดสวยนะคะขึ้นมาดอกแคแคะนะคะต้นแคะจ้า